สั่งคุมเข้มตำรวจห้ามเล่น TikTok โซเชียลพร้อมลงดาบถ้าเจอ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีเพจหนึ่งได้เผยบันทึกข้อความจเรตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำชับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีเนื้อหาระบุว่า โดยปัจจุบันได้ปรากฏหรือมีการเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์ กรณีมีข้าราชการตำรวจใช้สื่อสังคมออนไลน์ช่องทางต่างๆ เช่น TikTok Facebook Twitter แสดงพฤติกรรมหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เป็นการประพฤติตนไม่สมควร ไม่รักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด และไม่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณและระเบียบแบบแผนของตำรวจ ส่งผลให้เกิดความเสียหาย และกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวม ดังนั้นเพื่อป้องกันมิให้ข้าราชการตำรวจใช้สื่อสังคมออนไลน์ไปในทางที่ไม่เหมาะสม เกิดความเสียหาย จึงให้หน่วยงานถือปฏิบัติดังนี้ 1. ให้กำชับข้าราชการตำรวจในสังกัด มิให้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ช่องทางต่างๆ เช่น TikTok Facebook Twitter แสดงพฤติกรรมหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม อันส่งผลให้เกิดความเสียหาย และกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวม 2. ให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น เอาใจใส่สอดส่องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ถือปฏิบัติตามข้อ 1 โดยให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งตำรวจที่ 1212/2537 ลง 1 ตุลาคม 37 อย่างเคร่งครัด 3. หากพบหรือปรากฏข้อมูลว่ามีข้าราชการตำรวจนายใดใช้สื่อสังคมออนไลน์ แสดงพฤติกรรมหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดความเสียหาย และกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวม ให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาดำเนินการทางวินัยข้าราชการตำรวจดังกล่าว และผู้บังคับบัญชาตามคำสั่งตำรวจที่ 1212/2537 ลง 1 ตุลาคม 37 ไป ภายในอำนาจหน้าที่โดยเร็ว จึงแจ้งมาเพื่อทราบและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต่อไป